อันช่วยด้วย
ถ่ายวิดีโอไปสิ
ข้างหลังจากคน
หก
หกคน
เมียนบ่หา
หกแล้วเนาะ
หก
หกแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกธนเดช
เขามาเจ็ดไหม
พระเอกอาร์ต
เขามาแปดเขามาแปดข้างหน้าสอง
พระเอกอาร์ตเป็นผู้ขับปาด อันอย่าให้ตำรวจหูเด้อเรื่องนี้
โอ้ยเขาประจับหรอก
ทำไม
หนายื้อยื้อไปนี่
ยื้อนะยื้อเถอะ สิว่าเขาพากันขึ้นมากเลยเนาะ
หลายคนอาจจะสงสัยว่าข่อยอยู่จังใด อย่าเปิดเขาชิหัวควร
บายบายบ่ได้
อีหม
เน้นแห้ง
พี่บ้าอยากอายเพื่อน หมอลำคณะอื่นเป็นหัวควันแล้ว เสร็จสิ้นภารกิจวันนี้นะคะได้ทั้งบุญได้ทั้งอิ่มทองนะคะเพราะว่าลงทานหลายหลาย
ได้ทั้งบาป
ได้ทั้งบาป
ไหนอิ่มท้อง
ได้เบิด
ได้ทั้งนอนเพราะว่า
ยังก็กับว่ายิ้มพอ
อันเหย้าแดด
จะนอน
นี่ กลับไปซ้อมรำต่อนะคะทุกคนโอ้บอกว่าอย่าลงหลุมเด้อพระเอกอา
ใส่โผกหรือเปล่า
ขอบคุณหนึ่งก่อยจากอีเมียเด้อ
แน่นไปหมดเลย
คอยกินกอยอีแม่เบิดกอง
โอ๊ย
โอ้ย
อย่ามาเด้อ
โอ้ยรถหลวด
เตรียมตัวอุ้มหลานรถแล้ว
อย่าเด้อน้องหมด
รถพี่หลวง
เอาพี่น้องตั้งใจนั่งกันเด้อยานพระเอกอาร์ตลงหลุม
บักตาโลตี
เจอกันสารคามค่ะ